สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็เป็นวันชดเชยนะคะ วันอาสาฬหบูชา แล้วก็คิดว่าพี่น้องนะคะ หลายท่านคงจะหยุดนะคะ อีกหนึ่งวันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ต้องเตือนกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าจิตตกนะคะ อย่าเครียดนะคะ พยายามปล่อยวางนะคะ อ่า ณ ขณะนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆ เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ และก็อีกประเดี๋ยวนะคะ หลังจากดูดวงรายวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าหมอจะมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อพบปะพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องท่านไหนว่างนะคะ อีกสักครู่นะคะ เราเจอกันนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะ พูดคุยพบปะนะคะ ป้าหมอกับเบลล่าค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะ ยังยุ่งๆอยู่เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องค่ะนะยังมีภาระงานนะคะ หนักๆนะ รู้สึกว่ายุ่งงานแล้วก็สะสางหลายๆเรื่องนะคะ พร้อมกับมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกับบริวารนะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะ เหมือนกับว่าทำงานกันหลายคนนะคะ แล้วก็ขัดแย้งกันประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ ฉะนั้นแล้วก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินยังคงตั้งดีอยู่นะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์หลายท่านเชียวนะคะ แล้วก็ยังคงที่จะมีเม็ดเงินเข้ามาอ่าลงทุนอะไรก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะได้แปดเหรียญนั่นก็ถือว่าสุดยอดในอ่าณขณะนี้สถานการณ์อย่างที่ว่านะยุ่งยากติดขัดไปหมดนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ แต่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ แต่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงโอเคอยู่นะคะ ในหลายคนเลยค่ะนะค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่ายังคงที่จะอารมณ์นะคะ ไม่ปกตินะในลักษณะของความเป็นห่วง ความตึงเครียดกับสถานการณ์ต่างๆณขณะนี้นะคะ แล้วก็เป็นห่วงความเป็นอยู่คนในครอบครัวหรือคนรักนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ไกลๆกันนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์นะยังคงที่จะมีบริวารนะคะ ซึ่งอยู่ในครอบครัวนั้นเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือและร่วมรักสามัคคีกันนะคะสำหรับสิบถ้วยนะคะ อ่าพี่น้องวันจันทร์ก็ลดในเรื่องความตึงเครียดลงหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องคะนะยังไงแล้วเราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ กับทุกเรื่องนั่นแหละค่ะเนาะอ่าพี่น้องวันจันทร์ค่ะจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างนะคะณขณะนี้เป็นไปไม่ได้ส่วนในความเป็นห่วงนะคะคนรักคนในครอบครัวนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะคะยังไงแล้วเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยแต่ละคนก็จะต้องดูแลตัวเองกันเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะทำนายโดยรวมบอกว่าเบื่อแล้วก็เซ็งมากมายแล้วก็หนักเหนื่อยนะคะพร้อมกับปัญหาอุปสรรคนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้บางท่านก็ยังคงที่จะมีภารกิจนะคะในเรื่องงานอยู่นะคะอย่างนี้แล้วก็ถ้าใครที่ทำงานนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องก็ ต้องเตรียมนะคะรู้สึกว่าเราจะแบกภาระในเรื่องของการงานไว้คนเดียวนะคะเนื่องจากว่ามีบริวารอาจจะหยุดนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันชดเชย แล้วก็ทิ้งภาระงานนะคะบางอย่างให้เราสะสางนั่นเองนะคะพี่น้องวันอังคารก็ยังคงมีภาระนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการเงินนะคะในเรื่องของ ครอบครัวความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องรับผิดชอบนะอันนี้ก็ขอให้ ป้าหมอขอให้กำลังใจพี่น้องวันอังคารนะคะสู้ต่อไปนะคะและเราก็จะชนะนะคะพี่น้องขาเนาะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องขานะอาจจะมีโรคเก่ากำเริบนะโดยเฉพาะในโรคกระเพาะอาหารลำไส้นะคะลำไส้อักเสบอย่างนี้นะคะแล้วก็เรื่องของโรค ทางเดินอาหารประมาณนี้มีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าหมายความว่าจบเริ่มต้นใหม่หรือมีข่าวดีหรืออะไรที่สิ้นหวังไปแล้วก็จะได้รับข่าวดีกลับมานะคะพี่น้องขานะหนึ่งเหรียญโตๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเริ่มตั้งดีขึ้นจริงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มกิจการใหม่หรือเริ่มงานใหม่ นะคะอ่าแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ทั้งกิจการนะคะและก็การงานนั้นดูว่ามันจะทรงตัวแล้วก็นิ่งๆนะคะแล้วก็มีความคิดกังวลว่าเอ๊จะไปรอดไหมจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่านะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นกิจการนั้นเนี่ยก็ลูกค้าก็นิ่งๆเงียบๆอึดอัดไม่รู้จะขยายแบบไหนอย่างไรพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไม่ต้องกังวลละค่ะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดใครที่ประกอบกิจการเงียบๆเราก็จะต้องรอจะต้องอดทนนะคะใครที่ทำงานอยู่ โดนลดเงินเดือน หรือจะต้องทำงานที่บ้านเราก็จะต้องทำนะคะให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะส่วนพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้มีพันธสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาเรื่องของหนี้สินนะคะพี่น้องก็ไม่ต้องอึดอัดละค่ะพี่น้องค่ะเจรจาเข้านะคะเจรจาต่อรองเข้าค่ะทุกอย่างก็สามารถที่จะเกิดความยุติธรรมกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอยู่ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ เช่นเช่นเดียวกับพี่น้องวันอื่นๆนั่นแหละค่ะเนาะมีความรู้สึกว่ารอคอยรอสถานการณ์ต่างๆให้คลี่คลายนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่านิ่งๆอ่ะอยู่กับที่แหละนะแล้วก็เครียดนะคะตึงเครียดอยู่กับบ้านกับช่องก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะแล้วก็นอนไม่หลับนะนอนไม่หลับคิดกังวลในความเป็นอยู่นะคะก็ทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องน่ะก็ควรที่จะ ปล่อยวางอะค่ะพี่น้องค่ะนะไม่งั้นสุขภาพของเราก็จะไม่ดีนะคะจะเจ็บป่วยได้นะคะ อ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอยู่บ้านอยู่ช่องหาอะไรทำค่ะพี่น้องค่ะนะไม่งั้นเราก็จะตึงเครียดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะในบ้านในช่องบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนะคะโดนของแหลมทิ่มแทงของมีคมนะคะอยู่กับบ้านนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นี่พี่น้องวันศุกร์นะคะแล้วก็ระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในบ้านนี่แหละนะคะเพื่อนบ้านข้างเคียงค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะออกนอกพื้นที่นะอ่านอย่างนี้น่าจะไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะไปตามหมอนัดก็ได้นะคะไปแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องนะ อ่าอันนี้แต่หกดาบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มที่จะคลี่คลายนะคะพี่น้องคะรอเวลาอีกนิดหนึ่งนะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือสองเรื่องอย่างที่ว่าค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้อง มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเลิศเลยนะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกนะคะอ่าแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะอ่าช่วยเหลือเกื้อหนุนนั่นเองค่ะสำหรับเก้าเหรียญกับสิบเหรียญนั้นความหมายว่าพี่น้องวันเสาร์นะคะ อ่าถ้าสมมติรอคอยในเรื่องของการเงินก็จะได้รับคำตอบนะคะถ้าสมมติว่าทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะเป็นนายน่งนายหน้า อ่าพี่น้องวันเสาร์ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าได้นะคะได้เปอร์เซ็นต์หรือมีการตกลงนะคะ ที่จะซื้อที่ดินของเราประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินโดดเด่นมากนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องวันเสาร์ถ้าไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะคะก็จะมีโชคมีลาภนะคะมีการเงินนะคะเข้ามาเป็นก้อนนะคะเป็นกอบเป็นกำนะคะอาจจะเป็นเงินตกเบิกหรือเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะที่รอคอยอยู่ฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ยิ้มยิ้มสบายใจได้นะคะสาธุก่อนเลยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะอ่าทุกอย่างจะดีตามลำดับจริงๆด้วยสำหรับพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ อ่ากินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องขาเนาะแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะคะ อ่าบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ